มาเล่น Squid Game กันไหมคะ
ผู้เข้าร่วมแข่งขัน Squid Game หมายเลข 456 รับอุปกรณ์ของคุณไปค่ะ
มันแตก
ให้เป็นรูป
มันไหวค่ะ
ค่ะ
พี่กัด
กัด โอ้กินขอบๆมันใช่ไหม
Pony Pam มาแล้วค่ะ
Five, 4, 3, 2, 1.
นี่ค่ะ
ใส่ไปเลยค่ะ
ใส่ลงนะเจ้า
ใส่ไปเลย
กี่ช้อนคะ2 ช้อนพอไหม
4 ช้อนอ่ะ
4 ช้อน ช้อนที่ 1ไม่เอาสักก่อนวะ
เริ่มละลายแล้ว คนๆไปเลย ไหมคะ น้ำตาลละลาย
ละลายแล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่ค่อยละลาย
เราใส่ เบกกิ้งโซดานิดนึง
ช้อนเดียวพอ
อุ้ยเป็นแล้วนะ สีเหมือนในหนังแล้วนะ
ใช่ หนูว่า
คนให้มันเนียนเลยค่ะ
น้ำพจะเอารูปหมาโยก
รูปม้า ม้าโยก โอเค ผู้เข้าร่วมแข่งขัน Squid Game หมายเลข 456 รับอุปกรณ์ของคุณไปค่ะ
จิ้มไม่เข้า
<laughs>
มันแตก
ให้เป็นรูปหัวใจ finish คือเป็นรูปหัวใจลูกถ้าหนูชนะ
ได้
หนูจะผ่านด่าน ถ้าหนูทำเป็นรูปหัวใจได้
เปลี่ยนอันมัน ไม้หัก ไม้มันหัก
ทำไงดี ทำยังไงดี ทุกวิถีทาง จะบีจะอะไรก็ได้ให้มันออกเป็นรูปหัวใจค่ะ
จะกัด
กัด โอ้ กินขอบๆมันใช่ไหม สู้ๆไหวไหม
เอาออกมาก่อน
บีอะลูก
ไม่ออก บิมันก็ ใช้แรงเยอะ อ่ะได้อย่างเงี้ย
ไหนคะ
ก็พอเป็นรูปหัวใจอยู่นะ
โอเค ผ่านด่านค่ะ หมายเลข 456 คุณได้ไปต่อค่ะ
มาเล่น Squid Game กันไหมคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องแพมด้วยนะคะ